เที่ยมันดังแรง
ตักแก่ค่ะทุกคน โอ้ยยกยกไว้เลยนะยกเป็น
อาจารย์อย่างว่า
ครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะตอนนี้กะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ ป่าอยู่ค่ะทางโรงพยาบาลช้างทุกคน เอาจริงแล้ววันนี้ เรียกว่านั้น เล่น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 เรียกว่าซ้อม วันนี้เอาจริงแล้วทุกคน เดี๋ยวให้เลเส้นทางนะคะ
เห็น
เป็นอะไร
ไหนไหนจอด
นี่เส้นทางวันนี้
เอสเลยดู
ไปเดี๋ยวทะเลทุกคน ทะเลนะทุกคน
เออวันนี้ได้พูดเลย
ว่าคนมากนักน้อย อ่าไปอยู่ค่ะทางโรงพยาบาลช้างนะทุกคน เดี๋ยวมาเล่กันว่าติดจอดติดหยุดของเราอยู่ที่ไหนแหละที่กระได <laughs> คุมขามานี่เดี๋ยวมา อ่าทะเลทุกคนทะเล
ทุกคนเห็นไหม
นั่นเลยไหม
เม็ดเลย
ไม่มีแม่ตรงนี้
เม็ดดู
เดี๋ยวต้องครับครับว่า
นี่ปลาเม็ดกันนะทีนี้
เม็ดเลยไปไหนเม็ด
อ๋อ โอเค
ได้เม็ดมามาหน้าอยู่กับ เราไปเม็ดอะไรมาเหมือนกัน
เออ ทางหลังก็ตามกันมาเต็มแมสทุกคนข้างหน้าก็เป็นเปรี้ย โอ้ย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 นุกกันแล้ว เลยคุณเลยคุณ โอ้ยโอ้ยลงแล้ว เฮ้ย โอ้ยรถกัดเลยเฮ้ย อืม เป็นทำเย็นนี่ทางนี้ใส่จะไม่เคยลงเลยอ่ะเออลงอยู่ต่างได้อย่างเดียวเลย เดี๋ยวทะเลนะทุกคนว่าติดจอดของเราติดจอดรถของเราอยู่ตรงไหนตอนนี้ยังเป็นป่าอยู่ค่ะอยู่ค่ะทุกคน นี่ รถชนอยู่เต็มแมสข้างหลังเนาะ น่ากันรถเต็ม พามารีบๆเลยทุกคน
นี่มันต้องเข้ามาในนี่
ไกลมากเลยเข้ากันมา ตามหลังกันหน่อยรถทุกคน
เพื่อนรายไม่เป็น
ทะเลนะว่าติดจอดเราติดจอดตรงไหน
แต่ส่วนลงมันลงกันอย่างว่าตรงนี้เลย
รถ <laughs> นี่เข้ามาใกล้คันเลยนะทุกคนกล้องข้ามดูได้เลยนะ
คนที่เอาไป
รถทุกคน โอ้ยเลยแต่นู้น นั้น มันเป็นรถโอ้ยเว้นตั้งไว้เลยเต็มแล้ว เน่าหาได้ไหนเลยแหละ เออนี่เข้ามาไกลนะเลยทุกคนข้ามโลได้เลยที่ข้าม เร็วเซโล เซฮัลโลได้แล้วนะเข้ามา นี่เป็นป่าปนีตลอดทางเลยเนี่ยค่ะทุกคนเป็นป่าอยู่ค่ะเป็นอยู่ค่ะ
ไม่รู้
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
แต่มาติดว่าพูดเข้ามาเป็นป่าเม็ด
คือสองทางทางติดขี่มานะคะทุกคน มีรถจอดอยู่ตลอดเลย นี่เข้ามาหลุดนั่นเร็วนี่หลุดคันเลย ถ้ามาแต่สวนนี่ไม่หันมาเนี่ยเลย มาแต่ยิงยิงกันนะ <laughs> เอออย่ามาแต่สวนเลยนะผ่านมาร้ายมาด้วยมาแต่ร้ายมาด้วย <laughs> โอ้ย
ไม่เอาเบอร์ไอ้โยจะโยมาแล้วนะคะ ไม่ใช่เรื่องกันนี้ไม่เลย
เรียนลึกๆแล้วทุกคน
แม่ก็ไม่ใช่นี่แบบนี้
ก็ดูตอนนี้เราอยู่
คนละครึ่งเลยน้อง
เราถึงมาป่าไม่เลยทุกคนอ้าวนี่อยู่กันละสลับ
มันมันนี่มัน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 เราต้มกินมันช้า
ไปไปถึงป่าเม็ดนะทุกคน พอเราพอเราจะมาให้เม็ดเราเลยต้องไปถึงป่าเม็ดเดี๋ยวรออีกสักอึดใจเดียวค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ระวังหน้าระวังหน้าเที่ยวน้ำ เที่ยวน้ำเร็ว
นี่นั่นน่าจะน่าจะข้าว
โอ้ยแต่นู้นร้อนร้อน
ที่มาประมาณนี้แบบนี้
หลงไม่นานแต่ว่าเราก็มาหลงนะ
เราเราเราก็ไม่เคยให้มา เราไม่เคยไม่ไม่เราเราไปหาของกันมาเร็ว
อย่าลืม
เราไม่เราไปติดตามร้านเราเราไม่เราไม่
นี่ต้องบุกทางเองเลย ไปเลยทุกคน รถจอดรถจอดอืด โอ้ทุกคนเร็วเร็วรถนี่นั่นเลยจ้าจ้า เราเราคนนี้เลย อืมโทษเลยโทษเลย ฮะ โทษเลยโทษเลย ทุกคนได้แล้วอุ้ยอุ้ยโลมาไทยโลเปือนได้ไทยโบงเลย นะ จีได้จีได้กันนั่นโอ้โห อยู่ได้เลยอยู่ได้เลย อยู่ได้เลย นะ ได้ทุกคนได้ได้อุ้ยมาเที่ยวตรงกันดิ อุ้ยดอกเยอะๆดอกเยอะๆโอ้ทุกคน ใช้ได้ใช้ได้คุยกันแต่ว่า อืม แบบเฮ้ยนะ ทุกคน ทุกคน นี่นี่ดอกที่หนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยที่หนึ่ง สองดอกโตมากดอกใหญ่มากทุกคนโอ้โห เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวทุกคน อืมอุ้ยอุ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นเห็ดเม็ดทุกคนเห็ดเม็ดเทเห็ดเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยอยู่ป่าเม็ดนะอยู่ป่าเม็ด โอ้ย ดอกใหญ่มากโอ้ดอกใหญ่มากทุกคนเอาไปดิ ผลงานห้าเฮ็ดวันนี้ทุกคน นี่เลยตรง ตรงนี้ ความสูงส่งคืบได้นะคะความสูงถึงทุงส่งคืบได้เนี่ยเฮ็ดได้ประมาณนี้ อืม คืบครึ่งนะคะกิจจะประมาณคืบครึ่ง ให้เย็นเลย เฮ้ย ให้เย็นแล้วแหละปีนี้ปีหน้าค่อยว่ากันเราแต่ว่าสีดำมันเลยทุกคนเพราะว่าอุ้ยแดดมันร้อนมาก ตากแดด อ่าตากแดดอยู่ในรถ ไม่รอดเลยไม่ไหวเลยมันร้อนมากนี่ตา โอ้ยอากาศร้อนมากเลย โอเค